100% มันก็โทษเยาวชน 100%ไม่ได้อะค่ะ แล้วก็
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีคือเยาวชนเนี่ย สามารถคิดวิเคราะห์เองได้ค่ะต่อให้ ศักยภาพเนี่ยอาจจะต่ำเมื่อเทียบกับประเทศอื่น
อืม
แต่จริงๆแล้วเยาวชนเนี่ยก็มีความคิดเห็นของตัวเองสามารถนำเสนอเหตุผลได้เช่นเดียวกันถ้าผู้ใหญ่เนี่ยเปิดใจรับฟังค่ะ
อืมครับ
เหตุผลของเยาวชนนะคะบางครั้งก็อาจจะไม่ได้ perfect 100%เพราะว่าก็ยังอ่อนวัยวุฒิอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นเหตุผลที่ควรจะนำมารับฟังค่ะควรจะนำมาถกเถียงกันอย่างจริงจังแทนที่จะอคติว่านี่เป็นเสียงของเยาวชนแล้วก็ปฏิเสธการรับฟังไปเลย
อืม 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 ครับ ครับ ครับน้องครับในเรื่องของการศึกษาการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนในประเทศไทยโดยส่วนใหญ่เนี่ยทำไมถึงทำให้เด็กไม่สามารถที่จะคิดวิเคราะห์ได้อย่างมีเหตุผลเกิดอะไรขึ้นหรือปัญหาของการจัดการเรียนการสอนแบบไหนครับที่ทำให้เด็กไม่กล้าคิดมีความไม่มั่นใจตัวเองคิดไม่เป็นวิเคราะห์ไม่ได้มองอะไรเป็นด้านเดียวแต่ไม่ได้มองในเชิงลึกไม่ได้มองโดยใช้หลักของเหตุและผลเป็นเพราะโรงเรียนหรือเป็นเพราะสภาพสังคมไทยหรือเป็นเพราะ การเลี้ยงดูอะไรคือเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้เด็กไทยยังคิดวิเคราะห์ได้ไม่ลึกพอไม่คมพอเมื่อเทียบกับเยาวชนประเทศที่พัฒนาแล้ว
ค่ะคือก็ขอย้อนไปประเด็นที่เพิ่งพูดมาเมื่อกี้นะคะเพราะว่า ผู้ใหญ่เนี่ยไม่ไว้ใจเด็ก
อืม
ดังนั้นเมื่อไม่ไว้ใจเด็กแล้วว่า เมื่อปล่อยให้เขาคิดเองเนี่ยเขาจะสามารถเติบโตได้อย่างมีคุณภาพเติบโตออกมาเป็นพลเมืองที่ดี
อืม
ดังนั้นผู้ใหญ่ก็เลยตั้งกฎขึ้นมาแทนที่จะให้เด็กเนี่ยวิเคราะห์เองว่าสิ่งไหนควรหรือไม่ควร
อืม
ก็ตั้งกฎสำเร็จรูปขึ้นมาเลยให้นักเรียนเนี่ยท่องแล้วก็ให้นักเรียนกลัวกฎโดยที่ไม่ได้อธิบายเหตุผลว่าทำไมแบบนี้ถึงไม่ดีทำไมต้องทำอีกแบบหนึ่งถึงจะดีเป็นต้นนะคะก็คือ
อืม
การศึกษาของเราเนี่ย มุ่งเน้นการป้อนชุดข้อมูลแบบสำเร็จรูปค่ะ
อืม
ขนาดชุดคุณธรรมเนี่ยคุณก็ยังป้อนให้แบบสำเร็จรูปเลย
อืม
นับประสาอะไรกับชุดข้อมูลที่คุณไม่ได้ปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ยเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นคนที่อยากแสวงหาความรู้ด้วยตัวเองแต่กลายเป็นคนที่
อืม อืม
หนังสือมีอะไรก็ท่องจำหมดทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำ
อืม
พอสอบเสร็จก็ลืมไปหมดก็คือบีบน้ำคืนกลับไปสู่
อืม
แหล่งน้ำเดิมหมดค่ะ
ครับ ครับในผู้ใหญ่หลายคนนะฮะเขาก็บอกว่าเขาเองเนี่ยโตขึ้นมาได้ก็เพราะการเคี่ยวเข็ญของครูการบังคับของครูเขาโตมาได้เขาประสบความสำเร็จมาได้ก็เพราะว่าไม้เรียวที่ครูลงโทษเพื่อให้เขาเป็นคนดีมีความรับผิดชอบมีระเบียบวินัยมีกฎกติกามีกฎเกณฑ์นั่นคือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็เอาความคิดเนี้ยมาใช้กับเด็กรุ่นปัจจุบันมันต่างกันยังไงครับความสำเร็จ จากไม้เรียวที่ครูตีกับการที่ครูบังคับให้ต้องเชื่อสุดท้ายคนเหล่านั้นเขาบอกเขาประสบความสำเร็จแล้วน้องคิดว่ามันใช้ไม่ได้ผลแล้วสำหรับเด็กยุคใหม่ใช่ไหมครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ต้องตั้งคำถามนะคะว่าที่เขาบอกว่าประสบความสำเร็จเนี่ยประสบความสำเร็จจริงระดับไหนแล้วประสบความสำเร็จจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าถ้าประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยทำไมประเทศไทยยังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา
อือฮึ อืม
ทำไมประเทศไทยถึงมีคนที่ ไม่เคารพกฎหมาย ไม่เป็นประเทศที่มีคนเนี่ยไม่เคารพกฎกติกาของสังคม
อืม ครับ
ที่ถือว่าค่อนข้างมากและเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะดังนั้น
อืม
การที่เราจะบอกว่าคนรุ่นที่เป็นผู้ใหญ่ในปัจจุบันนี้เนี่ยที่โตด้วยไม้เรียวมีระเบียบมีวินัยเนี่ย
อืม
ถ้าเราไปมองพฤติกรรมจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ตรงข้ามเลยนะคะคือ
อืม
คน รุ่นอายุยกตัวอย่างเช่นก็อายุวัยผู้ใหญ่ก็คือ
อืม
35 ปีขึ้นไปก็ไม่ได้มี
อืม
วินัยที่ดีกว่า เยาวชนเลยแม้แต่น้อยค่ะ
อืม อืมถ้าให้เปรียบเทียบดูระหว่างคือปัจจัยที่ทำให้เด็กและเยาวชนไทยยังไม่สามารถที่จะคิดวิเคราะห์ได้ไม่สามารถที่จะมีเหตุผลแล้วก็ ใช้ความคิดในการนำชีวิตได้เนี่ยก็หลายปัจจัยคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ สร้างผลกระทบรุนแรงที่สุดสำหรับการคิดเป็นวิเคราะห์เป็นของเด็กไทยครับในเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนระบบโรงเรียนเรื่องของสภาพสังคมเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการเลี้ยงดูในครอบครัวเรื่องของการเมืองหรือแม้แต่เรื่องของวัฒนธรรมประเพณีอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เด็กไทยจึงคิดวิเคราะห์ไม่ได้เองครับ
ค่ะปัจจัยสำคัญเลยนะคะก็คือวัฒนธรรมแบบอำนาจนิยมค่ะ
อืม
คือ วัฒนธรรมอำนาจนิยมเนี่ยไม่ได้ส่งเสริมให้นักเรียนตั้งคำถาม
อืม
กับสิ่งรอบตัวตั้งคำถามกับสิ่งที่เป็นอยู่ตั้งคำถามว่าสิ่งไหนถูกหรือสิ่งไหนผิดแต่วัฒนธรรมอำนาจนิยมเนี่ยปลูกฝังการยอมรับอำนาจ
อืม อืม
ซึ่งอำนาจนี้เนี่ย ถ้าต่อให้ไร้เหตุผลสักเพียงไหน ผู้ที่อยู่ตำแหน่งต่ำกว่าเนี่ยก็ต้องทำใจในการยอมรับ
อืม
เช่นเราจะเห็นได้ว่าในระบบโรงเรียนเนี่ย มีการใช้โซตัสแบบพร่ำเพรื่อมีการใช้ระบบอาวุโส
อืม อืม
มีการออกคำสั่งมีการใช้ความกลัวเพื่อปกครองนักเรียนเพื่อให้นักเรียนเนี่ยอยู่ในกฎ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเป็นการศึกษาแบบที่ พยายามจะสร้างคนด้วยความกลัวไม่ใช่พยายามสร้างคนด้วยเหตุผล
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญมากเพราะว่า เมื่อเราเติบโตมาด้วยความกลัวแล้วเนี่ย เราก็จะทำเราก็จะทำหรือว่าหลีกเลี่ยงการทำการกระทำใดการกระทำหนึ่ง
อืม
เพราะเราแค่กลัวการลงโทษแต่เมื่อใดที่เราคิดว่าเราจะไม่โดนลงโทษเราก็อาจจะทำอีก
อืม
แต่ถ้าเรา สอนนักเรียนโดยใช้เหตุผลเนี่ยนักเรียนก็จะเข้าใจว่าทำไมถึงควรทำและทำไมถึงไม่ควรทำ
อืม
แล้วก็จะทำให้นักเรียนที่เติบโตมาเนี่ยมีความเข้าใจในด้านสิทธิเสรีภาพแล้วก็เป็น เยาวชนเป็นเยาวชนที่สามารถเติบโตขึ้นมาเป็นพลเมืองได้ค่ะ
อืมครับในเรื่องของการรณรงค์ค่านิยม12ประการ น้องน้องรู้สึกอย่างไรกับอันนี้นี่คือความปรารถนาดีความ ตั้งใจดีของผู้ใหญ่หรือว่า มองเจตนารมณ์ของรัฐบาลนี้อย่างไรกับเรื่องของการกำหนดค่านิยม 12 ประการครับ
ค่ะจริงๆจริงๆเราสามารถมองบริบทนี้ในบริบทการเมืองได้แทบจะทั้งหมดเลยเพราะว่าถ้าเราสังเกตจากประวัติศาสตร์การเมืองขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะของประเทศไทยหรือว่าของต่างประเทศนะคะเมื่อมีรัฐบาลที่เป็นลักษณะเผด็จการลักษณะอำนาจนิยมขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะใช้ระบบการศึกษาเนี่ย
อืม
เป็นเครื่องมือในการปลูกฝัง